Chippo193 ตอนโรงเรียนมหาเวทย์ภาค2 ep 9
นี่เฉวงเธอหยุดอาละวาดได้แล้วนะคนอื่นเขาเดือดร้อนเห็นไหมเนี่ยบาดเจ็บกันไปหมดแล้วใช่ใช่มึงพูดถูกและที่สำคัญเป็ดมันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อให้เธออาละวาดไปมากเท่าไหร่เป็ดมันก็ไม่ได้อยู่นี่ใช่ใช่มึงพูดถูกเดี๋ยวนะมึงชื่ออะไร อ้าวกูชื่อโย่งกูก็โย่งเหมือนกัน เฮ้ยเฉวงตัวโตขึ้นปะเนี่ยไอ้บ้าไม่ใช่พวกเราเนี่ยแหละหดลงเพราะว่าแบ่งตัวกันไง อ้าวงั้นพวกเราจะกลับรวมร่างกันยังไงเนี่ยลองมากอดกันดิเฮ้ยไม่เอากูอย่าแหยงมึงขยะแขยงตัวเองเหรอไอ้โย่งใช่กูไม่กอดผู้ชายด้วยกันหรอกเอองั้นก็อยู่กันอย่างนี้แหละ
นี่เราควรจะอารมณ์ไหนดีวะเนี่ยตาเอ๋ เฮ้ยนี่มันไอ้เฉวงนี่ว่าไอ้เป็ดโผล่มาจนได้ครูโยง
เออ โอ้ยเป็ด
ครูโยงมาอยู่นี่ได้ไงแล้วทำไมมีสองคน
เฮ้ยเป็นไงมั่งโย่งตอนนี้กูมึนๆหัวทำใจดีๆไว้ไม่เป็นไรหรอกไม่โดนจุดสำคัญหน้ากูนี่แหละจุดสำคัญ
ครูโยงมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่ skill ใหม่ของไอ้เฉวงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือ skill ใหม่ของครูเองเป็นแบ่งร่าง
อ๋อแบ่งร่างเพื่อที่จะสู้กับไอ้เฉวงใช่ไหม
เฮ้อไม่ใช่โดนทำให้แบ่งร่าง
เป็ดมาได้สักทีนะเฉวงหรือว่าไอ้แว่นไก่ทามที่ส่งมาก่อนหน้านี้ โดยข้าจัดการไปหมดแล้วแหละ ต้องการการต่อสู้มากนักใช่ไหมได้เลย
เฮ้ยเป็ดใจเย็นๆก่อนคุยกันก่อน
เย็นไม่ได้แล้วครูโย่งมันทำร้ายเพื่อนผม
ทำร้ายครูด้วย
เรื่องนั้นช่างมัน
ไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่ต้องเสียใจไอ้เป็ดบอกว่าพวกเราเจ็บตัวก็ไม่เป็นไรเออกูได้ยินแล้วมึงยังไม่ชินอีกเหรอ
เตรียมรับมือเฮ้ยงานเข้าไม่นึกว่าเป็ดมันจะโผล่มาเร็วขนาดนี้เรายิงกระสุนอัดลมไปหมดเลย5 นัดต้องรออีก1 นาทีเพื่อชาร์จใหม่ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ต้องแกล้งถ่วงเวลาก่อนมีอะไรก็จัดมาเลยเฉวงแป๊บหนึ่งช้าก่อนอย่ามาลีลาถามจริงๆเหอะจำไม่ได้เหรอว่าเคยทำอะไรกับข้าไว้จำไม่ได้แล้วไม่สงสัยเหรอว่าทำไมข้ากับธิดาถึงจำเองได้ ก็สงสัยอยู่นะเฮ้ยมันน่าโมโหจริงๆทำอะไรกับพวกเราไว้จำไม่ได้แถมยังลืมอีกว่าเราเป็นใครแล้วก็ธิดาเป็นใครข้าก็เจ็บใจพอกันนั่นแหละอยู่ดีๆก็มาอ้างว่ารู้จักกันแล้วก็มาทำร้ายคนอื่นไปทั่ว
อ๋อครูรู้ปัญหาแล้ว เออพวกเธอฟังครูให้ดีๆนะมันมีเรื่องหนึ่งที่พวกเธอเข้าใจผิดกันอยู่
ลุงพูดเรื่องอะไรครูโย่งหมายถึงอะไรอ่ะ
คืองี้ไอ้กล้ามาเล่าให้ฟังแล้วพ่อของเป็ดน่ะเรื่องที่เป็ดทำกับเฉวงแล้วก็ธิดากับเรื่องที่เป็ดมันจำอะไรไม่ได้เลย ย้อนกลับไปเมื่อสมัยตอนเป็ดป.1
เฉวงพาเรามาที่ไหนเนี่ยที่นี่ก็เป็นหลังบ้านเราไงเราพามาดูแมว
เฉวงเลี้ยงแมวด้วยเหรอ
เราไม่ได้เป็นคนเลี้ยงแม่เราเลี้ยงแม่เรารักแมวมากมากดีจังบ้านเราเลี้ยงแมวไม่ได้อะทำไมอ่ะก็บ้านเราเป็นมนุษย์หมาป่าอ๋อใช่ใช่
ไหนขอดูแมวหน่อยดิเฉวง
ธิดาขยับออกมาอีกหน่อยดินี่ไงน่ารักไหม เราว่าแมวเฉวงมันเหมือนจะไม่สบายนะ สบายดีมันเต้นอยู่ เหมือนกับเป็นไข้จับสัตว์เลย แม่นายรักแมวมากเลยเหรอ สุดๆน่ะ แม่เราเป็นทาสแมว โอ้โห แวมไพร์เลี้ยงแมว
เราอยากเห็นสัตว์อย่างอื่นมั่งอะ
เธอก็เสกได้ไม่ใช่เหรอธิดา เธอเป็นแม่มดน่ะ
เรายังไม่เก่ง
งั้นเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าให้ดูไหม
เย่อยากดูอยากดู
เราก็แปลงร่างได้นะ
ฮะเฉวงก็ได้ด้วยเหรอเธอแปลงเป็นอะไรได้อะ
เราแปลงเป็นค้างคาวได้
ดีจังดีจังจะได้เห็นตั้งสองอย่าง
หุยเฉวงบินได้ ได้ไม่นานหรอกเราแปลงร่างได้แค่ช่วงเวลากลั้นหายใจ อ้าวเหรอเหมือนกันเลยของเราก็ช่วงเวลากลั้นหายใจ แต่ของเราไม่รู้นะว่าจะได้เป็นหมาแบบไหน พ่อบอกว่าจะได้เป็นแบบหมาสุ่มตามเชื้อสายของพ่อ ต้องสุ่มได้เหรอ แต่ของเราไม่ต้องสุ่มนะของเราเป็นค้างคาวอย่างเดียวเลย งั้นเรามาแข่งกันไหม แข่งอะไรอ่ะ ก็มาแข่งกันว่าใครจะแปลงร่างได้นานกว่ากัน
โอ้โห อย่างนี้ก็เหมือนกับว่าแข่งกันกลั้นหายใจเลยสิ แล้วแมวจะไม่เป็นไรเหรอ ถ้าเกิดว่าเป็ดมาแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าตรงเนี้ย
จริงด้วยแมวได้แตกตื่นแน่เลย ไม่เป็นไรหรอกถึงจะแปลงร่างแต่เราก็ยังเป็นเรา
และนั่นก็คือตอนที่เป็ดกำลังจะทำสิ่งที่น่ากลัว มันก็คือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดเนี่ยแหละ
งั้นเดี๋ยวเราเป็นคนนับนะ 3 2 1
บล็อกบล็อกบล็อกแควกแควกแควกฮึบ
โอ้ยค้างคาว หมาป่า ลูกหมาป่านี่
เราว่าไม่น่าใช่หมาป่านะหมาพันธุ์อะไรก็ไม่รู้
อ้าวกลั้นหายใจเราพูดได้ด้วยเหรอ
ใช้กระแสจิตพูด
แล้วเฉวงพูดได้ไหม
ได้เราก็ใช้กระแสจิตพูดเหมือนกัน
ดีจังบินได้ด้วย เรายังหัดขี่ไม้กวาดอยู่เลย
ขี่ไม้กวาดแล้วจะบินได้เหรอ
ใช่แล้วแม่มดต้องขี่ไม้กวาด
ทำไมไม่ใช้ไม้อย่างอื่นน่ะ
เพราะว่าตรงปลายไม้กวาดมันมีผู้ทำให้ควบคุมการเลี้ยวได้
อ๋องี้นี่เองเพิ่งเข้าใจนะเนี่ย
แถมยังใช้กวาดบ้านได้ด้วยสารพัดประโยชน์
อ้าวธิดาแล้วทำไมไม่สร้างอุปกรณ์สำหรับขี่บินไปเลยล่ะ
แม่มดไม่ชอบของใหม่ชอบของเก่าๆแบบว่าไม่ต้องดูแลรักษามาก
เออจริงด้วยหม้อก็ใบเก่าๆบ้านก็เก่าๆ
แมวเป็นไงบ้างนะ อ๋อแมวยังปกติดี จะครบ1 นาทีแล้วอะกลั้นหายใจกันได้นานจัง
โอ้ยเราจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้เฉวงจะแพ้แล้ว เป็ดเป็นไงมั่ง
ยังไหวอยู่ย่าไม่ไหวแล้วโอ้ยเรากลั้นหายใจได้แค่นี้แหละ
เฉวงแพ้แล้วเป็ดยังเป็นหมาป่าอยู่เลย เป็ดพอได้แล้วเฉวงแพ้แล้ว เป็ด
เป็ดพอได้แล้วเราแพ้แล้ว
เป็ด
แล้วในตอนนั้นเองที่เป็ดได้กลั้นหายใจจนเกินขีดจำกัดของตัวเอง ออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองทำให้เป็ดคลั่ง
เฮ้ยเป็ด
เป็ดเป็นอะไร
และในตอนที่ออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองนี่เอง นี่แหละทำให้เสียความทรงจำช่วงวัยเด็ก ในตอนนี้เป็ดกลายเป็นหมาตัวหนึ่งที่มีสัญชาตญาณของสัตว์ป่า
เป็ดเฉวงเป็ดคาบแมวเธอไปกินแล้ว น่ากลัว
เป็ดบ้าไปแล้ว
เป็ดได้คาบแมวของเฉวงไปกิน นอกจากนั้นยังกินตุ๊กตาผีของธิดาด้วย ตุ๊กตาผีตัวนั้นมีความสำคัญต่อธิดาอย่างมาก เพราะว่าก่อนที่ยายของธิดาจะเสียน่ะเขาให้มา ส่วนเฉวงพอแมวโดนกินไปปุ๊บครอบครัวก็ทะเลาะกัน เฉวงไม่กล้าบอกความจริงกับแม่ว่าเป็ดกินแมว เพราะว่ากลัวพ่อแม่จะสั่งให้เลิกคบกับเป็ด ก็เลยกลายเป็นปัญหาครอบครัว แล้วพ่อแม่ก็ได้แยกทางกันอยู่ เฉวงก็เลยโตมาแบบไม่มีพ่อแม่ตั้งแต่นั้นเลย และนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดที่กล้ามเล่าให้ฟัง
จริงเหรอเนี่ยผมคือผู้บ่าวกินแมวเพราะงี้เองเหรอเป็ดเองถึงจำอะไรไม่ได้กูกินแมว
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆต้องมาห้ามไม่ให้หมากัดกันเนี่ยกูปวดหัวว่าอยากกินกาแฟเอาละทีนี้ก็ปรับความเข้าใจกันซะนะเข้าใจผิดกันมาตลอดเลยนี่
ที่แท้ผมก็กินแมวเฉวงแล้วก็กินตุ๊กตาผีของธิดาด้วยแต่ทำไมธิดาถึงดูเหมือนไม่โกรธเราเลยอะหรือว่าแล้วไอ้ที่เราอาละวาดมาตลอดนี่มันเพื่ออะไรที่เราโกรธแค้นมาตั้ง3 ปีเนี่ยเรามันเพื่ออะไร
มันเป็นแค่ความเข้าใจผิดอภัยให้กันซะนะ
อภัยงั้นเหรอแต่มันก็ทำให้ครอบครัวเราต้องแตกแยกจริงๆจะอภัยให้มันง่ายๆได้ยังไงกูไม่อภัยให้มึงง่ายๆหรอเป็ด
อ้าวเฮ้ยนึกว่าจะเข้าใจแล้ว
เฉวงกูขอโทษขอโทษจริงๆแบบว่าขอโทษจากใจเลย
ดีมากเป็ดผิดแล้วต้องรู้จักขอโทษอยากกาแฟว่ะปวดหัวงี้กินกาแฟสักแก้วก็คงดี
เป็ดถ้ามึงอยากให้กูอภัยให้มึงนะต้องชนะกูให้ได้ก่อน
เอาหมาจะกัดกันต่อ
ทำไมอ่ะนี่เป็นทางเดียวใช่ไหมเออมีทางเดียวนี่แหละ
ยกที่สองเริ่ม
ฮัสซัมสวัสดีปีใหม่เป็ด
เอื้อ
อยู่นี่สลับเงา
เอื้อ
ฮัสซัมเอ้ย สวัสดีปีใหม่สลับเงา
อีกแล้วเหรอวะโอ้ย
สวัสดีปีใหม่ครูโย่ง
เฮ้ยไอ้เป็ด อาหัว
หลบเก่งนักนายเฉวง
เฮ้ยหยุดหยุดก่อนทำไมมีแต่กูคนเดียวที่โดนวะทำไมมึงไม่โดนมั่งนอนสบายเลยนะมึงอย่ามายุ่งกับกูกูอยากกินกาแฟกูก็อยากเหมือนกันนั่นแหละมึงไม่ต้องกินหรอกมึงกำลังสนุกส่วนกูง่วงมันสนุกตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเรายิงกระสุนลมไปกี่นัดแล้วนะ1 2 3เฮ้ยเราเหลืออีกแค่2นัดปล่อยไว้แบบนี้เสียเปรียบยิงทีละลูกไม่ได้แล้ว2ลูกติดกันไปเลยโจมตีไม่โดนมันเลยอะโดนแต่ครูโย่งครูโย่งนี่เกะกะจริงๆ
ซ้อมครูแล้วยังมาด่าครูอีก
ถ้าจะใช้ skill level 3มันก็ต้องสลับเงาอีกแน่นอนไม่ค่อยมีจุดอ่อนเลยแฮะใช้ระยะไกลมันก็หลบได้ถ้าจะเข้าประชิดตัวมันก็สลับเงาหนีได้อีกอยู่ดีแต่การใช้ skill มันต้องเหนื่อยดินี่มันสลับเงาไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยยังเห็นใช้ได้เรื่อยๆเลยถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องใช้ skill ใหม่ของเราแล้วล่ะเป็น skill สุ่มกาชาทำให้ไอ้เฉวงไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะโดนอะไรเพราะแม้แต่เราเองก็ยังไม่รู้เลย
เฮ้ยกูคิดออกแล้วกูแกล้งตายเหมือนมึงดีกว่ากูไม่ได้แกล้งตายกูแค่นอนปวดหัวขยับขาไปหน่อยดิ
เป็ดเรามาตัดสินกันเลยดีกว่าใช่ข้าเห็นด้วยให้มันจบๆกันไปใน skill นี้เลยฮัสซัม
ซุ่ม
กาชา เฮ้ยสุ่มได้ส้มนั่นคืออะไร เผ็ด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 โอ้ยเผ็ดเผ็ดโคตรเผ็ดยอมแล้วยอมแล้วเฮ้ย skill ส้มได้ผลมันหลบไม่ได้ชนะแล้ว
เผ็ดเผ็ดอุ้ยปากพอง
อ้าว skill เปิ้ลเป็นวงกว้างเหรอเนี่ย
หลังจากเป็ดชนะทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน
ในที่สุดก็ได้กินกาแฟ ใครชงให้มึงวะ ขอจีบหนึ่งดิ จ่ายตังมา
เฮ้ยเฉวง กูขอโทษจริง ๆ เรื่องที่ผ่านมาน่ะจำไม่ได้เลย ให้อภัยกูเถอะนะ เออ ไม่เป็นไร ที่จริงก็ไม่ได้โกรธมากหรอก แต่ว่ากูคิดถึงมึง ไม่มาเยี่ยมกันเลยผ่านไปตั้ง3 ปี พอผสมกับความแค้นเล็ก ๆ น้อยๆก็เลยกลายเป็นโกรธมาก แล้วตอนนี้ล่ะ ไม่เป็นไรแล้วเอ้ยค่อยโล่งใจหน่อย เออ กูก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำร้ายเพื่อนๆของมึงอะ่ะ เออ ไม่เป็นไรพวกนี้มันอึด เออ แต่เป็ดขอเตือนอะไรอย่างดิฮะอะไรเหรอ เห็นธิดาคุยกับมึงดีๆอะแต่ที่จริงแล้วธิดายังไม่ได้หายโกรธนะเว้ย ฮะ จริงเหรอ ใช่ แล้วไม่รู้ด้วยว่ามีเป้าหมายอะไร โดยเฉพาะการชวนเข้าหน่วย Black Skill อะทำไมอะเข้าหน่วย Black Skill แล้วไม่ดีหรือ มันมีเรื่องแปลกๆบางอย่าง เมื่อก่อนกูก็เข้าหน่วย Black Skill นะ แล้วก็เลยต้องหนีออกมาเนี่ยแหละ หนีเหรอ มันมีอะไรในนั้น อธิบายไม่ถูก แต่ก็ระวังธิดาให้มากๆนะ เปิ้ลอยู่ในหน่วยพิเศษของ Black Skill